ถ้าดูหน้า12หน้าถัดไปโจทย์ข้อแรก แล้วมาฝึกใช้สูตรไอ้หน้าเมื่อกี้ ไม่ยากไม่ยาก
ลืม สัญญาแล้วนะว่าไม่ยาก
ไม่ยาก มันอยู่ที่ว่าใครสอน
อ๋อ
อ่ะมาดู
ธรรมดา
rigid แปลว่าแข็ง อ่ะ rigid 10 ลิตร vessel เจอยังเนี่ยหน้า12
เจอแล้วครับ 12เหรอ
หน้าถัดไป
ภาษาคือไตของข้าม
ไปหน้าถัดไปอ่ะ
เอาหน้าถัดไปอ่ะจานจำหน้าไม่ได้อ่ะ
ไม่ไหวแล้วเนาะเอาไปเรียนเรียน
ได้แล้ว
มาดูดิ431
จำหน้าได้ไงจานเข้าผิดไป
มึงจดเลคเชอร์นะ
โอ้โห อาจารย์หนูไปเลคเชอร์ปิดแล้วอ่ะ
ฮะ
อาจารย์ให้เลคเชอร์เปิดไอ้นี่ใช่ไหมหน้า11ใช่ไหมหนูไปเลคเชอร์หน้า24
อ่า
อุ้ยนี่
กลับมาตอนได้21
อ๋อ
ไปเขียนสลับกัน
เวลา
เฮ้ย25 25
เวลาดูเปิดดู
ก็กดก๊อปสิเอาก็กดมา
ไกล สลับกัน
บนฟรีบนฟรีอ่ะ
เห็นไม่ใช่คอมพิวเตอร์
มาตอนนี้มาตอนนี้อ่ะ
กดค้างแล้วก็
อะไร
กูแค่เปลี่ยนหัวข้อไง เปลี่ยน
เขาบอก rigid vessel เป็นถังปริมาตร10 ลิตรก็คือ V ใหญ่ Initial คือเริ่มต้น Contain บรรจุ เจอหลายรอบแล้วอี contain เนี่ย Mixture of liquid water and vapor บรรจุ mixture คือของผสม
เจอ
ที่อุณหภูมิ100องศาก็คือ T1 T1 with 12.3% quality quality คือค่า x x คืออัตราส่วนมวลของไอน้ำส่วนด้วยมวลทั้งหมด คุ้นไหมจำได้ปะ ที่เขาเอาไว้หาไอ V เท่ากับ VF บวก x V FG อ่ะ อีค่า x ก็คือตัว
ก็เรียนมาแล้วไง
โอเคอ๋อ
เรียนมาแล้วไง
เขาเรียนมาแล้วเขาบอกรู้จริงเขารู้จริง
เออก็ อ๋อเรียนมาแล้ว
The mixture is then heat until temperature โดนทำให้ร้อนจนอุณหภูมิเป็น150ก็คือ T2 heat ก็คือร้อนนะ until ก็จนกระทั่ง อุณหภูมิเป็น150ก็คือ T2 calculate คำนวณ heat transfer ก็คือถามหา Q
ถามว่าดีอยู่นี่ เล็กเชอร์อยู่นี่ครับ
for this process ในกระบวนการเพราะฉะนั้นวาดรูปก่อน stage ที่1เนี่ย ถังเนี้ย มีปริมาตร V1 เท่ากับ10 ลิตร ไม่ใช่ free body
ไอ้นี่ไงไม่เคยเรียนหรอที่มันเปลี่ยน
อ๋อ
อุณหภูมิอ่ะเออที่มันสี่เหลี่ยม F อ่ะ
เออนั่นแหละ
อันนี้คือรู้
ข้าก็ว่าอยู่
มันโยงไปเรื่อยๆอ่ะ
T1 100 องศา S เท่ากับ 12.3% ทำให้เป็นร้อยละหารด้วย 100 มันคือ 12.3 หารด้วย 100 ก็คือ 0.123 นั่นเอง
เขาก็ให้เก้านะ
ใช่มันอันเนี้ย state เนี้ยคือ mixture แน่นอนรู้อยู่แล้ว
มองไม่เห็นการเขียนตัวเล็กมากเลย
เหรอ เล็กไปเหรอ
2.3อะไร
เขาบอกว่ามันมีค่าขวาดูดิ
เออครับเลยครับร้อยมาตั้งแต่
มองไม่เห็นเว้ย
มึงเห็นไม่ได้โจทย์เหรอเนี่ย
อาจารย์ร้อยมาตั้งไหน
เหี้ย
ร้อยแล้ว
มันเป็นเปอร์เซ็นต์ไง เขาให้ 12.3% เราเปลี่ยนเป็นร้อยละ คือหารด้วย 100 ก็กลายเป็น 0.123
ชอบมากดีมากเจ็บ
กูต้องหัวเราะ
ไปง่วงนะ
คือพวกนั้นมา
จอบแรกผมตั้งจอบรอง
ไม่รู้อะไร
ต่อไป stage ที่2 stage ที่2เนี่ย เขาใส่ heat เข้าไปใส่ Q เข้าไป เพื่อทำให้ร้อนขึ้น แสดงว่า Q ที่ใส่เข้าไปต้องเป็น Q in หรือ Q out
Q
Q in ทำให้ state ที่2เนี่ยมันร้อนขึ้น อุณหภูมิเป็น 150 ถังเท่าเดิมนะ T2 กลายเป็น 150 องศา ซึ่งกระบวนการ rigid tank หรือ rigid vessel เนี่ยอะไรคงที่มันคือถังใบเดิมอะปริมาตรคงที่ป่ะ มันปริมาตรคงที่ ถ้าปริมาตรคงที่ V2 จะเท่ากับ V1 ป่ะ V2 ก็จะเท่ากับ V1 เท่ากับ 10 ลิตรเหมือนเดิม ข้อนี้เปิดตารางยากอยู่ เมื่อกี้อาจารย์บอกง่ายด้วย
อยู่ที่คนสอน
กับคำ
ไม่รู้
เคลียร์แล้วไม่น่าเอาข้อนี้ขึ้นมาก่อนเลย งั้นถ้าโจทย์ถามหา heat transfer ก็คือ Q ซึ่ง Q อยู่ใน first law แน่นอน ตั้ง first law เลย ไม่รู้จะเริ่มไหน เริ่ม first law ก่อนเลย เพราะโจทย์ถามหา Q มันอยู่ใน first law แน่นอน
ตูดไอ้เพื่อน
และ Q E in ก็ประกอบไปด้วย Q in บวก W in ลบ เขียนไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตัดเอา ไอ delta PE delta KE เป็นศูนย์อยู่แล้ว ไม่ต้องเขียนก็ได้ คราวนี้เรามาตัดทีละตัว W in มี2ตัวเท่านั้นคือใบพัดกับขดลวด ข้อนี้มีใบพัดมีขดลวดไหม ไม่มีตัดทิ้งไปเลย เป็นศูนย์ Q in มีคือตัวที่โจทย์ถาม โจทย์ต้องการตัวนี้ Q out ความร้อนไหลออกมีไหม มีหรือไม่มี
ไม่มีไม่มี
ใช่ มีแต่เข้า ไม่มี out ไม่มี Q out ตัดทิ้งไปเลย W out ย้อนกลับไปดูมี 5 กรณีด้วยกัน Rigid Tank Piston Cylinder Isothermal Polytropic แล้วก็อื่นๆ ซึ่งอันเนี้ยเป็น Rigid Vessel Rigid Tank นั่นเอง ปริมาตรคงที่ ประโยคแรกเลยอ่ะ เห็นหน้า Rigid Vessel Vessel แปลว่าปี๊บ แทงก็แปลว่าถัง ถังกับปี๊บก็เหมือนกัน มันกระบวนการปริมาตรคงที่ W out อยู่ในกรณีที่ 1 เป็นเท่าไหร่ย้อนกลับไปดู W out กรณีที่ 1 ปริมาตรคงที่ 0
W out เท่ากับศูนย์
เดี๋ยวครับผม
เพราะฉะนั้น First law จะเหลือแค่ Q in เท่ากับ delta U
ได้อยู่
คราวนี้ delta U ย้อนกลับไปดูอีก
ได้อยู่
มี 2 แบบ แบบที่ 1 คือ pure substance
ครับแล้วก็เจ
ก็คือพวกน้ำกับแบบที่ 2 ideal gas ซึ่งน้ำเนี่ยเป็น pure substance สูตร delta U คือ
เดลต้ายูเท่ากับ M
U 2ลบ
M เท่ากับ V ส่วน V
เหลือ Q in เท่ากับ M U 2ลบ U 1แล้ว ติดไว้ตรงนี้ก่อน หยุดก่อน โจทย์ต้องการตัวนี้ Q
อีกแล้ว
เรายังไม่รู้ U 1ไม่รู้ U 2แล้วก็ไม่รู้ M เราก็แค่ไปหาอี3ตัวนี้ออกมา แล้วมาแทนใน first law ก็จบแล้ว
เฮ้ยง่ายว่ะ
นะ concept มันไม่มีอะไร
ใช่ใช่
ฟังเองนั่นแหละ
เฮ้ยมันจะคือ step ของคนสองอ่ะ
เฮ้ยเจ็บอ่ะไม่ตามอ่ะ
ใช่ใช่นั่นแหละ
Step up แบบไอตัวเมื่อกี้ที่เต้นอยู่ข้างหลังอ่ะ
ไอ้เก่งพูดแล้วมันเต้นอยู่เราเก่งโตฟังก่อนนี้
นะเขากำลังฝึกไง ยังไม่แน่ต่อไปเราก็เก่งอาจจะไปเป็นตัว
พูดเคป๊อป
เคป๊อปนะ
อ้าวเพลงมา
มันเติม
อ่ะ
มีแรงเยอะ
โอ้
นั้นมันโง่
<laughs>
ถึงเลย
เหมือนจารย์สอนเด็กปจหรือว่าจอมมันเรียนจนมันเต้น cover ในห้องเรียนที่โรงเรียนอ่ะ
เยอะ
บุ๊ไอ้นั่นอ่ะอะไรวะแบ็คพิงเพลงอะไรวะบูมบูมบาย่าอะไรของมันอ่ะ
Kru Beer
ดูไปอ่ะ
Kru Beer
อ่ะ step ที่หนึ่ง
จบเลย
อันนู้นเอาไว้ทางขวาก่อน first law เก็บไว้ก่อนคราวนี้เราก็มาทำ stage ที่หนึ่ง
อาจารย์ของอาจารย์มันย้ายได้ของลูก
เอาไว้ก่อนทำข้างล่างก่อน อาจารย์อาจารย์
ทำอยู่ข้างล่างแล้ว
ย้ายไม่ได้ ย้ายไม่ได้
ผมตกแผ่นแล้วเนี่ย
อาจารย์ของฉัน
เด็กก็บอก
ขวา
ขอโทษขอโทษ M สูตรมันคือ V ใหญ่ส่วน V เล็ก นั้นเราก็ต้องไปหา V เล็กหนึ่งออกมา ซึ่ง stage ที่หนึ่งเนี่ยมันเป็น mixture ถ้าเป็น mixture V เท่ากับ VF บวก XV FG ที่ความดันหรืออุณหภูมิก็ได้ ข้อนี้เรารู้อุณหภูมิ 100 องศา ก็ไปเปิดที่ 100 องศา VF ก็ 0.0010 เท่าไหร่100 องศา 1043ป่ะวะหรือ 1027 ใช่
โอเค ลาไปลอง
ตัว
มาโค้ด
V ดิ
โค้ด
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอามาให้กู
เพื่อแล้ว
อ้าวโอ้โห
กูอยากใช้
กูเลยไปหาพ่อเลย
VF
ใช้น้องกูก็เก็บ
ไม้กูเลย
จะเป็นยังไงไม่รู้
เออกับไม้กู
เฮ้ยเด็กเอาไปใช้
เอาไม้เนี่ย
เฮ้ยโล
ไม่รู้
บ้าเลย
VF เปิดตารางได้ 0.00104 บวก x 0.123 VFG คือ VG ลบ VF ไปดูที่100 องศา
ถ้าเราไม่เข้าใจเราฟังเข้าใจก่อนค่อยจด
ลงมาแล้วก็จบเลยครับ
ไม่เราฟังเข้าใจ
อันนะ100 องศา VF 0.001043
ใช่ครับ
VG เป็น 1.6720 จับลบกัน
สองศูนย์
บอสกินได้เท่าไหร่
ตึ๊ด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 นั่นแหละตามที่อาจารย์เขียน
ขอบคุณ
ก็จะได้ V เล็กหนึ่งเท่ากับลืมเครื่องคิดเลขมาวะ
ผมให้ยืมครับอาจารย์สองคะแนน
ให้บอสได้ของดีอะไร
โอ้โหไอ้เพื่อนเก่งเพื่อนเลยครับใครก็มีเพื่อนเออ
เออเดี๋ยว
เด็กเกอร์เลย ไม่เลิกเรียน
นี่
เลิกเรียน
0.20657 ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัม นี่คือ V เล็ก 1 แล้วก็เอา V เล็ก 1 ไปหามวลได้แล้วจาก M เท่ากับ V ใหญ่ส่วน
วีเล็ก
V เล็ก ซึ่ง V ใหญ่ปริมาตรกี่ลิตร
วี
10 ลิตร เปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เมตร
ภาพพัน
คูณหรือหาร หารพันนั่นเอง
อะไร
ลิตรจะเล็กกว่าลูกบาศก์เมตรจะต้องหารด้วย 1,000 อาจารย์ก็จะได้ M1 ออกมา ปลดล็อกตัวแรกได้แล้ว คราวนี้ M รู้แล้ว 0.0484 กิโลกรัม
คือเพลงเกาหลี
ได้แล้ว M
มาแล้วมันก็เหมือนอยู่ในกองยาว
เหลือ U1 กับ U2 ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ตั้ง first law ขึ้นมาก่อนแล้วดูว่าเราจะต้องไปเปิดตารางหาอะไรมาบ้าง
ร้านนะ ก็หลับนะไม่รู้อยู่แล้ว
บ้องเป็นอะไรเนี่ย เดินไปเดินมา
มีปัญหา มาดู
แม่
นี่ ไปถาม
อ้าวนั่น043เหรอจ๊ะ
ใช่
คิวทำบ่อยอะดิใช่ป่ะ ทำบ่อยแล้ว
ไม่ต้องให้มันรู้
อันนี้หมด step หมดแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มี step thermo ไม่มี pattern เหมือนกลศาสตร์ ไม่มี pattern เหมือน fluid
อ๋อ
ใช่ thermo มันจะดิ้นไปเรื่อยๆ
แค่หาเห็น
หา U1 ต่อ U1 สูตรคืออะไรถ้าเป็น mixture U เท่ากับ UF บวก X U FG ป่ะ ที่100 องศา เราก็ไปเปิดตาราง100 องศานี้ U คือช่องไหน UF คืออันนี้ป่ะ 419.06
ได้แล้ว
UFG ช่องถัดไปเลย
ครับ
20787.0
U จะดีจะมี UFG ให้เราเรียบร้อยเลย
ครับ
UF เป็น 417.96 ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ 419.06
9.6ครับ
เป็นก็จะอยู่หก
มีใครให้เยอะกว่านี้ไหม
ครับผม
โอ้
UFG 2087.0
เดี๋ยววันนี้
ได้ U1 ออกมาปลดล็อกได้หนึ่งตัว เหลือ U2 ตัวเดียว
คือมันคืออะไรอ่ะเกมวงกลมอ่ะ
ฮะ
แอดอะตัวแอด
แอด
ที่
เนี่ยคือเอารู้
เหลือตัวเดียว U2 ก็จะได้ Q ออกมาแล้ว
เออ
จดก่อน
ลอง
กิโลจูลต่อกิโลกรัมหน่วยไม่ต้องจำหน่วยอยู่ในตารางข้างบน เห็นนะ internal energy หน่วยเป็นอะไรกิโลจูลต่อกิโลกรัมหน่วยเราไม่ต้องจำ
คือมัน
แต่ต้องจด
ไม่รู้เป็นอะไรดีอ่ะ คือเป็นใจกัน
อะไร
ที่เหลือทองคำนะ
สี่นะครับ4.419หรือว่า4.2
UGF ก็ UG UGF นะมันมีค่ามาให้
419.06
อาจารย์ UGF นี่มีค่ามาให้ใช่ไหม
อะไรนะ
UGF อะ
UFG
เออใช่
มี
อะไร
UFG ก็ตัวนี้ไง
มันมีค่ามาให้ใช่ไหม
ใช่ 2087.0 เนี่ยที่อุณหภูมิเท่าไหร่100 องศา
ต้องหาต้องหาทั้งสองบอก ต้องหาทั้ง stage หนึ่ง stage สอง
เพื่อที่เอาไปแทนใน first law ไง เพราะใน first law เรายังติดตัวอะไรหนึ่งตัว U2 เรายังปลดล็อกมันไม่ได้
อ๋อก็คือ stage หนึ่งนี่หาได้แค่
ต้องหา
U หนึ่ง stage สองหาได้แค่ U สอง
ใช่เพื่อเอาไปใช้ใน first law เพราะ first law ที่จานติดไว้ติดแค่ U1 กับ U2 เห็นนะ
แล้ว M นี่คือ
M ก็นี่ไงหาจาก VI ส่วน V เล็ก
ก็คือได้แล้ว
ได้แล้ว U1 ก็ได้แล้วเหลือแค่ U2
ก็คือเราต้องหา M เหมือนกัน
M เท่ากัน
แล้วหา
M มีตัวเดียวใช่ระบบปิด M เท่ากันหมด มวลไม่รั่ว
อยากรู้เองว่าดราม่าอะไรอะที่ทำอะไรอย่าง
แต่ยัง
ยัง น้ำว่า มันตัวเล็กหรือมันอะไร การขยายไหม
เอารถด้วย
เรียนต้นไป
อาจารย์ในเลขหาผิดทศนิยมเนี่ยถ้าผิดตรงไหนบ้าง
นิดหน่อยไม่เป็นไร thermo error เยอะจะตาย ผิดทศนิยมนี่ให้ถูกหมดทุกคนแหละ
คำตอบพิเศษ
ถ้าผิด concept แล้วคำตอบถูกเฉยเนี่ยกูรู้แล้วแม่งลอกมา
ถ้าไม่ได้ลอกมาเนี่ย
ไม่เอาคอนเซ็ปต์ไม่ถูกก่อนแล้วแบบ
จะเขียนมั่วถูกไหม
ปาฏิหาริย์นะ
วีระคม
ตอบไม่ได้ก็พึ่งดวงเอาอาจารย์
ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่า สุดท้ายอาจารย์ก็จับได้หมดอ่ะจับได้อยู่ดีอ่ะ
เราจะแล้วนะเรา เกิดอยู่
หา U2
ไม่มี
U2 เนี่ยยาก
ไม่แต่ผมคนรุ่นใหม่ไป โลกนี้
เอายัง
เอาเลยครับ
U2 ยากนะ ดูดีๆนะ เอายัง
เปิดเลยครับ
ไอ้หนุ่ม stage ที่2เนี่ยรู้แค่ T2 เท่ากับ150
ที่205
รู้ตัวเดียวเปิดตารางไม่ได้ ใช้ x 0.123 ไม่ได้เพราะว่าพอได้รับความร้อนปุ๊บเนี่ยมันมีบางส่วนที่ร้อนขึ้นกลายเป็น I ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเท่าไหร่อ่ะ แต่เรารู้ว่าสิ่งที่มันคงที่เนี่ยของ stage 1กับ2อะไรคงที่ โอ้ย
B
V ปริมาตร V1 เท่ากับ มวลก็เท่ากันพอมวลเท่ากันปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ V เล็ก1เท่ากับ V เล็ก2ไปด้วย งั้น V เล็ก1เราเปิดตารางมาแล้วได้ 0.20657 V เล็ก2ก็ 0.20657 เหมือนกัน ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมคราวนี้เรารู้2ตัวแล้วรู้อุณหภูมิกับรู้ V เล็ก เหมือนเลคเชอร์แรกเอามาวาดกราฟดูซิ ดูว่าที่อุณหภูมิ150เนี่ย VF กับ VG เป็นเท่าไหร่ แล้วดูว่า V ที่เราได้มาเนี่ยอยู่ตรงไหน ดูซิ VF กับ VG เป็นเท่าไหร่ที่150อันนี้ VF เป็น 0.00
109
1091 VG อ่ะ 0.39
48
แล้วคราวนี้ V ที่เราได้มา e 0.206 เนี่ยอยู่ระหว่าง VF กับ VG เปล่า อยู่ระหว่างป่ะ 0.20657 เนี่ยอยู่ระหว่าง VF กับ VG ถูกไหม
ใช่
มากกว่า VF แต่ยังไม่มากยังไม่น้อยแต่น้อยกว่า VG นั้น 0.20 มันยังน้อยกว่า 0.39 มันอยู่ระหว่าง VF กับ VG ลากขึ้นไปชนเส้นอุณหภูมิอยู่ในโดมไหม แสดงว่าเป็น mixture ใช่ป่ะ พอเป็น mixture เราต้องเอา V ที่ได้ไปหาค่ามาก่อน X V เท่ากับ VF บวก X V FG ที่ 150 องศา เพื่อหา x ตัวที่ 2 ออกมา พอได้ x แล้วก็เอา x ไปหาอะไรต่อ หา u v ก็เป็น 0.20657 บวก x VFG ก็คือ VG ลบ VF ก็จะได้ค่า x ออกมา แล้วก็เอา x เนี่ยไปหา u 2จาก u เท่ากับ uf บวก x u fg นั่นเอง ที่ 150 องศา ก็จะได้แล้ว
ตอบเองเนี่ย
ได้ x 0.525 UF ไปเปิดตาราง 631.66 แล้วก็ UFG เป็น 1927.4 x 0.525 UFG 1927.4 ไป 631.66 1927.4 ใช่ไหมโอเค ก็จะได้ u 2เท่ากับ 1643.545 กิโลจูลต่อกิโลกรัม ครบแล้ว U 2คราวนี้ใน First Law ก็ปลดล็อกได้ทุกตัว
Yeah. เป็นนะครับ
เอาทุกตัวไปแทนใน first law ก็จะได้ Q in ออกมาเป็นคำตอบ อันนี้แค่แทนค่าเฉยๆนะ ไม่มีอะไร m ก็ 0.0484 u 2เป็น 1643.545 ลบ 675.61 ก็จะได้ Q in ออกมาเป็นคำตอบ 675.61 46.84 จูล กิโลจูล อ่ะ ก็ตรงกับเฉลย ถ้าทำออกมาแล้วไม่ตรงเนี่ยจะเครียด กูผิดตรงไหนวะ
เนี่ยเราได้จับบอกยาก โอ้
มันไม่ยากแต่มันเยอะใช่ไหมอาจารย์
เนี่ย
มี
ดูไงนะอะไร